ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server สูงถึง rate 7แนะนำร้าน Robux Shop ทางร้านยังมีบริการกดผล game pass สูงถึง rate 10 ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์เพจข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่น่ารักเนี่ยนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะทั้งหญิงชายเลยนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะพาคุณผู้ชมมาจัดอันดับกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะซึ่งเราก็ห่างหายกับการจัดอันดับไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนานเลยพอสมควรนะครับผมนะก็หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับผมนะช่วงนี้พี่เป็นช่วงที่กำลังชั่งใจนะครับว่าจะอยู่ Blox Fruits ต่อไปหรือว่าจะย้ายไป King Legacy ดีนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับผมนะพี่ได้ทำการเข้าไปเล่นใน King Legacy แล้วนะครับผมนะแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มฟาร์มเวลนะครับผมนะหาของนู่นนี่นั่นนะครับผมกำลังศึกษาข้อมูลนะครับแล้วถ้าพี่เวลตันหรือว่ามีข้อมูลมากพอเท่าไหร่เนี่ยนะครับหรือว่าไอเทมพี่ full แล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาจัดอันดับเกี่ยวกับ King Legacy กันดูนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการมาเปรียบเทียบนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการแบบรีวิวให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Blox Fruits ทั้ง King Legacy นะครับผมนะก็เดี๋ยวเราติดตามดูได้เลยนะครับผมในอนาคตมีแน่นอนนะครับผมนะและซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมเราจะพาคุณผู้ชมมาจัดอันดับเกี่ยวกับผลปีศาจนะครับผมนะที่มีราคาหลักล้านนะครับผมแต่ว่าคุณภาพในการ PvP เนี่ยนะครับผมหรือว่าไม่มีคนเอามาใช้ในการ PvP เนี่ยจะมีผลอะไรกันบ้างนะครับผมนะกับ5อันดับผลเลยนะครับผมนะอันดับแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สุ่มผลกันต่อเลยนะครับผมนะเพราะว่าเนี่ยเราไม่ได้สุ่มผลมาเนิ่นนานแล้วนะครับผมนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันสุ่มผลกันก่อนนะครับผมมาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะนับ1นะครับผมนับ2แล้วก็นับ3อาจจะไปเฮ้ยเอาคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของผลกิโลนะครับผมนะนั่นแหละเกลือไม่เป็นท่านะครับผมนะก็ไม่มีสูตรนะคุณผู้ชมไม่พิมพ์สูตรให้พี่เลยนะครับผมในช่วงนี้ก็เลยเกลือนั่นเองนะครับผมนะขออนุญาตทิ้งไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้ก็เข้ามาเอาเลยนะครับผมอยู่ที่คาเฟ่นั่นเองนะครับผมนะโอเคผมเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันต่อเลยนะครับผมกับการจัดอันดับ5อันดับผลปีศาจที่ราคาหลักล้านแต่ว่าไม่นิยมใช้ในการ PvP นะครับผมเดี๋ยวจะมีผลอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับอันดับที่5นะครับผมเป็นเรื่องของผลโมจินะครับผมหรือว่าผลแป้งอุ้ยของเราก็ได้นะครับผมนะซึ่งผลนี้นะครับผมนะเรื่องเลือในเรื่องของการ PvP เป็นอย่างมากนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับผมนะคือหายแซบหายสอยไปเลยนะครับผมนะก็คือไม่ค่อยเห็นกันเท่านั้นเองนะครับถามว่ามันหายไปไหนนะครับผมนะส่วนใหญ่คือจะเก็บใส่กล่องและยัดใส่กล่องไว้รออัปเดตต่อไปนั่นเองนะครับผมนะซึ่งอัปเดตต่อไปเนี่ยนะครับผมนะคาดว่าน่าจะมาไวๆนี้แน่นอนนะครับผมนะก็เตรียมตัวเตรียมใจรอไว้เลยนะครับผมนะเตรียมเงินเบลีให้พร้อมเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมนั่นให้พร้อมนะครับผมนะสำหรับ mastery ก็ต้องเตรียมให้พร้อมด้วยเช่นกันนะครับผมนะส่วนผลโมจิของเรานะครับผมนะก็เป็นผลที่มีราคาหลักล้านนะครับผมนะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าไม่ค่อยมีคนใช้กันสักเท่าไหร่เลยนะครับผมในช่วงนี้หรือว่าในเดือนนี้หรือว่าในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผมนะก็คือหายไปจาก map เลยก็ว่าได้นะครับอาจจะมีเห็นบ้างประปรายนะครับผมนะที่โลก2นะครับแต่โลก3นี่คือแบบมองไม่เห็นเลยคุณผู้ชมฮะสรุปก็คือผลโมจินะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งผลที่มีราคาหลักล้านนั่นเองนะครับผมแต่ว่าไม่ได้รับความนิยมในการ PvP สักเท่าไหร่นะครับผมนะอาจจะต้องรอตื่นอีกสักนิดหนึ่งละกันนะครับผมนะแต่ถามว่าตื่นตอนไหนหรือว่าจะตื่นเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ก็ต้องรอดูรอลุ้นต่อไป
นะครับผมนะทางด้านของ GM หรือว่าผู้พัฒนาของเขาก็ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรมามากมายนะครับผมนะเปิดเผยบางแค่ข้อมูลนะครับว่าในอัปเดตต่อไปจะมีอะไรเมื่อไหร่นะครับผมนะแต่ว่าไม่ได้บอกวันและเวลานะครับว่าเมื่อไหร่จะมานะครับผมนะก็ต้องรอลุ้นรอดูกันต่อไปนะครับผมนะก็เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานของผู้พัฒนานะครับผมนะโอเคผมก็มีประมาณนี้สำหรับผลโมจิของเรานะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะครับอันดับที่4นะครับผมเป็นทางด้านของผลพาวนะครับผมหรือว่าผลอุ้งตีนหมีหรือว่าผลปุ่มเนื้อก็ได้นะครับผมนะซึ่งผลนี้เนี่ยนะครับผมนะเป็นผลที่มีราคาหลักล้านนั่นเองนะครับผมแต่ว่าไม่ได้รับความนิยมในเรื่องของการ PvP สักเท่าไหร่นะครับผมนะเป็นผลที่เล่นยากมากๆนะครับผมนะผลพาวก็เป็นอีกหนึ่งผลนะครับผมนะที่ไม่ค่อยน่าใช้สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าความโหดของมันเนี่ยมันโหดอยู่แล้วนะครับผมนะแต่เรื่องของการ PvP การเล่นง่ายการเล่นยากเนี่ยคือมันเล่นยากอยู่แล้วนะครับผมสำหรับผลนี้ของเรานะครับผลพาวนะครับผมก็เป็นผลที่มีราคาหลักล้านนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเรื่องของการ PvP เนี่ยนะครับผมก็ไม่ค่อยมีคนเอามาใช้สักเท่าไหร่นะครับคือว่าถ้าจะเห็นจริงๆนะครับผมนะสำหรับผลพาวก็คืออาจจะเป็นคนที่มีค่าหัวเยอะๆเท่านั้นนะครับผมนะที่เล่นกันนะครับผมนะแบบ combo one shot combo เดียวตายอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับผลพาวของเรานะครับผมเป็นผลที่มีราคาหลักล้านแต่ไม่นิยมใช้ในการ PvP นั่นเองนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับอันดับที่3นะครับผมเป็นเรื่องของผลฟีนิกซ์ของเรานั่นเองนะครับผมนะซึ่งผลนี้นะครับผมก็เป็นผลที่มีราคาหลักล้านเช่นกันนะครับผมนะแถมไม่ได้รับความนิยมในเรื่องของการ PvP ด้วยนะครับผมนะถามว่าทำไมนะครับผมนะอาจจะเป็นเพราะว่ามันทำยากนะครับผมนะตอนที่ผลฟีนิกซ์ยังไม่ตื่นนะครับผมนะก็เป็นผลที่ PvP ยากมากๆอยู่แล้วนะครับผมนะก็มีแค่2 skill ในการต่อศัตรูนะครับผมหรือว่าทำ combo อะไรประมาณนี้ก็มีแค่2 skill นะครับผมนะก่อนตื่นนะครับผมนะตอนตื่นเนี่ยนะครับผมก็เป็นผลที่ค่อนข้างที่จะทำยากนะครับผมนะต้องทำที่โลก3นะครับผมนะหรือว่าทำที่โลก2ก็ได้นะครับผมแต่ว่าต้องหาเพื่อนหรือว่าต้องหาใครสักคนมาซื้อชิปให้นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นผลที่ค่อนข้างที่จะไหว้วานนะครับผมหรือว่าทำยากนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งผลนะครับผมนะที่ช่วงนี้คือมันหายไปเลยนะครับผมนะแต่หลังจากที่ผลฟินิกซ์มันตื่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมนะก็ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเป็นผลที่นิยมใช้นะครับผมนะก็คือว่ามันก็ยังไม่มีความนิยมในการใช้เหมือนเดิมนะครับผมในเรื่องของการ PvP ในการฟาร์มก็แล้วแต่นะครับผมนะส่วนใหญ่ก็จะทำผลฟินิกซ์ให้มันตื่นนะครับผมแล้วก็เก็บเป็นคอลเลกชันอะไรประมาณนี้นะครับผมนะไม่ค่อยนิยมเอามาใช้ในการ PvP นะครับผมนะถ้าจะเห็นจริงๆเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีค่าหัวสูงๆนั่นเองนะครับผมนะส่วนผู้เล่นธรรมดานะครับผมนะก็คือไม่เห็นแน่นอนนะครับผมนะก็มีประมาณนี้ทางด้านของผลฟินิกซ์ของเรานะครับสรุปก็คือผลฟินิกซ์นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งผลที่มีราคาหลักล้านนะครับผมแต่ว่าไม่ได้รับความนิยมชมชอบในการเอามาใช้ในการ PvP นั่นเองนะครับผมนะก็มีประมาณนี้สำหรับผลฟินิกซ์ของเรานะครับก็อยู่อันดับที่3ไปเลยนะฮะอันดับที่2นะครับผมเป็นทางด้านของผลลอนะครับผมหรือว่าผลผ่าตัดหรือว่าผล control ก็ได้นะครับผมนะซึ่งผลนี้เนี่ยนะครับผมนะเป็นผลที่มีราคาหลักล้านนะครับผมนะถ้ามันมีความโหดเหมือนบอสลอเนี่ยนะครับผมนะอันนี้คือยอมรับเลยนะจะมีคนใช้งานมากกว่านี้นะครับผมนะแต่ว่าในตอนนี้นะครับผมนะเป็นผลที่มีราคาสูงนะครับผมมีราคาเกินล้านด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่ได้รับความนิยมในการใช้งานในการ PvP นะครับผมนะก็คือว่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันนะครับผมนะก็คือส่วนมากจะเอามาใช้ในการเล่นมากกว่านะครับผมนะอาทิเช่นนะครับผมนะไปตัดสะพานนะครับผมนะไปตัดต้นไม้นะครับผมนะหรือว่าไปยกบ้านเล่นนะครับหรือว่ายกนู่นยกนี่ยกนั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เอามา PvP แน่นอนนะครับผมนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมนะเห็นทางด้านของผล control เนี่ยเป็นผลที่เล่นสนุกนะครับผมนะสามารถแกล้งเพื่อนยกเรือยกนู่นยกนี่อะไรได้หมดเลยนะครับผมนะแต่ว่าเรื่องของการ PvP เนี่ยส่วนน้อยมากๆนะครับผมนะที่จะเอาผล Law นะครับผมนะมา PvP หรือว่าเอามาใช้ในการต่อสู้นั่นเองนะครับผมนะนอกจากจะเป็นคอนเทนต์นะครับผมหรือว่าจะเป็นนักยูทูบเบอร์บางคนนะครับผมนะที่เอาผล Law เนี่ยมาต่อสู้อะไรประมาณนี้เพื่อทำคอนเทนต์นะครับผมนะแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยผลนี้นะครับผมนะเป็นผลที่มีราคาสูงนะครับแต่ว่าไม่ค่อยนิยมเอามาใช้ในการ PvP นะครับผมถามว่าทำไมนะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งผลที่มันเล่นยากนะครับผมแล้วก็ต้องกด skill ใช้เนี่ยนะครับผมนะตลอดเวลานะครับผมนะการที่เรากด skill ใช้บ่อยๆเนี่ยมันก็น่าเบื่อนะครับผมนะสรุปก็คือนะครับผมเป็นผลที่มีราคาสูงนะครับผมนะเล่นค่อนข้างยากนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเล่นสนุกกันจนแบบว่าไม่เหมาะกับการ PvP นะครับผมนะเหมาะกับการเอาไปแกล้งเพื่อนเอาไปเล่นเอาไปผ่าตัดนู่นนี่นั่นเล่นซะมากกว่านะครับผมไม่เหมาะกับการ PvP ช่วงนี้ของผลนี้ก็คือหายไปเลยนะครับผมนะจางหายแล้วก็บางลงไปมากนะครับผมนะถ้าจะเห็นคนที่ใช้ผลนี้จริงๆส่วนใหญ่ก็จะเอามาเล่นซะมากกว่านะครับผมนะแต่ไม่ได้เอามา PvP แน่นอนนะครับผมนี่คือฟันธง 100% นะครับผมนะก็มีประมาณนี้สำหรับผลรอของเรานะครับเดี๋ยวเราไปตอนอันดับสุดท้ายกันเลยนะครับอันดับที่1นะครับผมเป็นทางด้านของผล Gravity นะครับผมหรือว่าผลอุกกาบาตหรือว่าผลแรงดึงดูดหรือแรงโน้มถ่วงอะไรก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมจะเรียกเลยนะครับผมนะซึ่งผลนี้นะครับผมเป็นผลที่มีราคาค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับผมนะแต่ว่าไม่ได้รับความนิยมในการใช้ PvP เลยนะครับผมนะเพราะว่าผลนี้เนี่ยนะครับผมนะเอาจริงๆคือถ้าให้ฟรีเนี่ยพี่ยังเคืองเลยนะครับผมนะแถมน้ำแก้วหนึ่งพี่เอาน้ำดีกว่านะครับผมนะคือจริงๆผล Gravity นะครับผมนะ skill มันไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับผมนะแต่ว่ามันน่าขยะแขยงครับคุณผู้ชมนะขอบูบี้หน่อยนะครับผมนะก็คือผลนี้เนี่ยเป็นผลที่ skill ช้ามากนะครับผมแล้วก็ไอความแรงเนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะครับผมนะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนนิยมใช้นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันเล่นยากนะครับแล้วก็ skill มันช้านะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นผลที่แบบต้องอาศัยเพื่อนเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่สามารถฆ่าศัตรูได้ตัวของมันเองนะครับผมนะนอกจากที่เราจะต้องใช้หมัดนู่นนี่นั่นในการช่วยมากจนเกินไปนะครับผมว่า skill มันก็ใช้ยากโดนยากอยู่เหมือนกันนะครับผมนะโดยเฉพาะ skill อุกกาบาตนะครับผมนะมันก็โดนศัตรูยากอยู่แล้วนะครับผมนะมันทำให้เราต้องใช้ฝีมือในการเล่นมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมนะคือจริงๆแล้วเนี่ยคนปกติเขาไม่นิยมใช้กันอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการ PvP หรือว่าในเรื่องของการฟาร์มนะครับผมนะต่อให้เป็นคนไม่ปกติหรือว่าต่อให้คนที่มีค่าหัวสูงๆเนี่ยหันมาเล่นผลนี้นะครับผมนะก็อาจจะมีโอกาสแพ้นะครับผมนะด้วยเช่นกันนะครับก็คือผลมันเล่นยากนะครับผมแล้วต้องพึ่งพาฝีมือซะมากกว่านะครับผมนะโอเคผมก็มีประมาณนี้นะครับผมนะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับคลิปวิดีโอนี้ชอบกันบ้างหรือเปล่านะครับผมนะถ้าใครไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมนะเอาละครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย